บุคคลหน่อย คือหนูรู้จักศัลยแพทย์มือหนึ่งของประเทศไทยแล้วหนูก็ตามเพจเขาแต่ตอนนี้หนูทราบมาว่าเขาเป็นมะเร็งน้ำเหลืองที่คอแล้ววันหนึ่งหนูก็ inbox ไปหาเขาให้กำลังใจเขาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าหนูได้ทำอะไรบ้างเขาก็บอกว่าเขาอะตอบกลับมาขอบคุณมากที่เป็นตัวอย่างในการที่จะลุกขึ้นมาสู้เพื่อจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ เขาก็เขียนก่อนที่เขาจะตายไว้ว่าเขาอะอยากจะหายจากโรคนี้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้แล้วที่สำคัญคืออยากกลับมาศึกษาธรรมะ และสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมในวันที่เขาป่วยเป็นมะเร็งค่ะหลวงตา
สาธุถ้าก็ทำได้ จิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่นะ
สาธุค่ะ
ถ้าเราควบคุมได้ไม่มีโรค ถึงมีก็ไม่ ไม่รำคาญ ถึงมีก็ไม่กลัว
ค่ะ และล่าสุดหนูก็พบว่าคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ของจังหวัดชื่อดังแห่งหนึ่งก็เป็นโรคมะเร็งตับเสียชีวิต ก็น่าเสียดายน่าเศร้า
เกิดจากอาหารเกิดจากลมหายใจเกิดจากอารมณ์เกิดจากกรรม
เห็นชีวิตหมอหมอแล้วก็นึกถึงตนเองค่ะหลวงตา
หมอกับเราต่างกันตรงไหนตายเหมือนกัน
หมอก็
มนุษย์ มนุษย์ในโลกเท่าเทียมกันหลวงตาศึกษากับหลวงพ่อเองอย่าไปตื่นเต้น มันจะยากดีมีจนมันจะรวยยังไงเองมันก็เกิดตายเหมือนเอง แต่มันตายแล้วไปไหนแล้วเองตายไปไหนเนี่ย ปัญหาสำคัญเองจะไปคิดชาติเดียวไม่ได้ท่านบอก ท่านให้คิดนู่นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้จะเวียนว่ายตายเกิดยังไง จะสร้างกำลังยังไงนู่น เผลอๆพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าเนี่ยทำยังไงนู่น เป็นไปได้ชาตินี้ไม่ต้องเกิดได้ยิ่งดี
หลวงตาคะหนูมีคำถามคือแล้วอย่างชาตินี้ที่เราได้เกิดมาเป็นหมออย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตอะค่ะ เราจะไปทิศใดได้บ้าง ขึ้นบนหรือลงล่าง
อยากไปไหนอะ
ไปมืดหรือไปสว่าง
อยากไปไหนอะ ก็ฝึกเอาอะ ก็ไล่ไปจากมนุษย์มนุษย์มีหลากหลายอารมณ์ใช่ไหม กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นผีเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพุทธเจ้ามนุษย์นี่แหละ มีหลากหลายพอออกจากร่างแล้วก็จบแล้ว ที่ไหนที่หนึ่งแล้ว มีสองอารมณ์แล้วไม่สุขก็ทุกข์
อาชีพไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าพวกหนูจะไปมืดหรือจะไปสว่าง
ถูกมันอยู่ที่การปฏิบัติมันอยู่ที่เตรียมเตรียมตัวที่จะต้องออกจากร่าง
อย่างนี้ชาว ชาวนาชาวสวน
มันออกโดยควบคุมไม่ได้ควบคุมธาตุไม่ได้ ธาตุมันบีบแล้วนะ
ค่ะ
บีบโดยของมีคมบีบโดยแก่ชรา ของมีพิษใช่ไหม สิ่งที่ทนไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะถูก มันทนไม่ได้มันต้องออกจากร่างไง ไม่ใช่ ผัวทิ้งเมียทิ้งก็เป็นทุกข์อันนั้นไม่ใช่ มันทุกข์ย้อนทุกข์ทำเองอันนั้นนะทุกข์จริงๆทุกข์ตายเนี่ยตายเกิดเนี่ย
ค่ะหลวงตาความความตายมันใกล้ตัวมาก
โอ้ ลมหาย ไม่หายใจก็ตายแล้ว ท่านจะนึกว่าท่านจะตายแก่นะไม่ใช่ กรรมท่านมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่ท่านจะ <laughs> อยากได้อายุยืนก็หลวงพ่อท่านสอนนะ เองก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาทำจิตให้เป็นบุญท่านว่า บุญในโลกเนี่ยมันก็มาที่เองเองทำจิตเป็นบุญ บุญมา คลื่นอื่นไม่มา เองก็อายุยืนอยู่แล้ว อายุยืนแก่ช้าโลกน้อย
บุญมาขึ้นอื่นไม่มา
มาได้ยังไงอ่ะ เวลาหมออารมณ์เสียนะคลื่นดีมาไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะก็ถูกแล้ว โทษใครอ่ะ
หงุดหงิด โทษโทษขาว
โทษตัวเอง โทษโทษ โทษไอ้ โน่นนะโทษคริสเตียน <laughs> ส่วนใหญ่ไม่โทษคนอื่นอ่ะโทษ ส่วนใหญ่ไม่โทษตัวเองอะโทษคนอื่น มนุษย์อ่ะ
หลวงตาคะ เวลาเราสวดมนต์เราสามารถเจริญมรณานุสติไปด้วยได้ไหม